ครับแต่งเรียบร้อยแล้วครับ ได้ทรงแบบนี้ออกมา เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเราดูกันว่าจะคมไหม นะครับ คมอยู่นะ ยังยังไม่ได้รับ มากมายสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ และท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับวันนี้เราจะมา ดูวิธีตีมีดกรีดยางกันนะครับ ครับก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ งวดก่อนเราตีทรงนี้ครับวันนี้เราจะไม่ตีทรงนี้ครับ งวดนี้เราจะตีทรงนี้ครับ สำหรับกรีดยางเบิกใหม่ครับยางน้อยยางเบิกใหม่ครับ ยางพึ่งเบิกนะครับ มันจะ พอดีมือครับถ้ามีด ทรงทรงนี้แล้วมันจะหนักไปครับตัดได้เหมือนกันแต่ตัดยากหน่อยครับอันนี้เบิกใหม่ครับ ทรงนี้นะครับวันนี้เราจะมาตี ครับเราก็ จะมาตัดแหนบก่อนครับขั้นแรก ตัดตามที่เราขีดไว้นี่นะครับเส้น เส้นที่เราขีดไว้เนี่ยตัดแค่นี้ครับเอาเล่มเล่มเดียวครับวันนี้ ใช้แหนบนะครับเหล็กแหนบ มันจะแข็ง นะครับ มันจะพอดีนะครับ เหล็กแหนบเนี่ย ครับเราจะมาตัดแหนบแหนบกันครับ ร้อน เราก็จะเอาไปออกติดนะครับ ออกติดมุมนึง เพื่อที่จะไปเผาไฟ จะได้ไม่ร้อนครับจะง่ายถ้าใช้ครีมเราครีมเล็กไป จะร้อนมือ ออกติดเหล็กนี่เลยเผาไฟทีนี้เดี๋ยวเราจะไปออกก่อนนะครับ เชื่อมติดกันละ เราก็เอาไปเผาไฟ ตีให้แบนครับทีนี้ทุบ ให้ได้ ขนาดบางๆ สักมิลครึ่งก็ได้ อะ ทุบช่วงแรกมันจะทุบยากหน่อย เผารอบสองรอบสามไปจะนิ่มไปเรื่อยส่วนค้อนนะครับจะใช้แบบ หัวมนนะครับด้านหนึ่งด้านหนึ่งจะใช้หัวเรียบ ทุบแรกๆลงด้านนี้มันจะง่ายครับ คล้ายๆว่ามันจะขยายให้มันเหล็กมันไปเรื่อยๆตีไล่ก่อนก็ได้ถ้าวิธีตีด้านนี้มันจะดี ทุบทุบทุบไล่ก่อน ทุบไล่ไป ให้ทุบไล่ไล่ไปอย่างนี้ ไล่จากนี่ไล่ไล่ไล่ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ จะง่าย เพราะว่าเหล็ก ตรงเหล็กหัวนี่มันก็มนอยู่แล้วเนี่ย ทุบทุบงี้ ไล่ไล่ไปเรื่อยๆครับ เป็นแถวเป็นแถวแถวแถวไปมันจะแบนแบนแบนไปเรื่อยๆเดินไปงี้ครับ เดินไปงี้นะครับ นี่มันเป็นเป็นเป็นเหล็กเหล็กตันใช้เหล็กตันครับอันนี้เป็นค้อนแล้วครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้มันไปหาซื้อเหล็กตันไม่ได้ครับเอาค้อนนี่แหละ ค้อนที่เราไม่ใช้แล้ว อันนี้น่าจะหกปอนด์ห้าหกปอนด์นี่แหละ เหล็กเริ่มไม่มีความแดงแล้วเราก็ไปเผาไฟนะครับ มันจะได้ทุบง่าย ความบางใกล้ได้แล้ว เราต้องพลิกดูว่ามัน ด้านไหนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะตัดเราจะมาเทียบกับด้ามมีดทีนี้เราจะตัด นะครับตัดด้านด้ามมีดด้วย ด้ามเราจะใช้ด้ามนี้นะครับ เราก็จะมาเทียบ เราก็จะตัดไปตามทรงนี้เลยก็ได้ อุ้ยไฟขนาดนี้ ตามทรงนี้ตามเหล็กตัวนี้เราก็จะตัดเหล็กตัวนี้นะ เราจะมา เอาออกเชื่อมกับ ด้ามมีด ด้านนี้จะเป็นคมนะครับ ส่วนมากให้เราใช้ด้ามด้ามด้านด้านที่เราออกเนี่ยมาต่อกับตัวมีด ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดออกก็จะออกงี้ ออก เชื่อมทีนี้ ผ้าชุบน้ำพันไว้นะครับ เอาหาอะไรมารัดไว้หนังยางก็ได้ ตรงที่เรา ตีลงไปไม่เรียบนี่เราเกียร์เลยครับ เกียร์ลงไปเลยเราค่อยตีทีนี้จะเรียบ ตัวนี้หัวใจสำคัญ ใช้ตัวนี้วัด คลิปที่แล้วไม่ ไม่ได้ทำให้ดู นะครับ ตัวนี้วัดให้มันขนานกันกับด้ามตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงตรงเหล็กตันเนี่ย ตรงตรงเนี้ย ให้มันขนานกันนะครับแล้วก็มาดูตรงปลายมีดเนี่ยตรงตรงที่เราจะตัดยางเนี่ย นั่นขีดไปตามตามเหล็กเลย แดงเลยครับ เผาอีกรอบ พยายามตีให้มัน เรียบนะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ เอาไปเผาไฟอีกนะครับอันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ อันนี้ครับ ทีนี้เราก็จะแต่ง พอแต่งให้มันได้ ทรงของมันแล้วเราจะ ชุบ นะครับ ชุบแล้วก็ เกลี่ยให้สะอาดนะครับ เอาให้เหล็กแดงแล้วก็ชุบน้ำ ปรับสภาพน้ำหน่อยนึงนะครับให้มันร้อนๆอุ่นๆหน่อย แดงแล้วครับ จุ่มแล้วครับ จุ่มแล้วเอาขึ้นนะครับนิดนึงก่อน อ่าแล้วเราค่อยเอาลง หมดอันนี้ก็ได้แล้วครับ เราไปแต่งนะครับทีนี้ ครับแต่งเรียบร้อยแล้วครับ ได้ทรงแบบนี้ออกมา เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเราดูกันว่าจะคมไหม นะครับ คมอยู่นะ ยังยังไม่ได้รับ มากมาย ครับวิธีตีมีดกรีดยางครับด้วยเหล็กแหนบครับ ง่ายๆครับทำด้วยตัวเองได้ครับทำขายก็ได้นะครับ ครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ